สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลนะคะ วันนี้ไข่ดาวเล่าหวยนะคะ มีไฮไลท์เด็ดๆมาฝากกันนะคะ เรามาดูเจ้าแรกกันเลยนะคะ เป็นแนวทางของปักหลักสิบล่างนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกสี่นะคะ ปักหลักสิบล่างนะคะ ให้เด่นนะคะ สอง สี่ หก นะคะ ใครที่ชอบเลข สอง สี่ หก นะคะ นำมาจับเป็นชุดคู่สองตัวสามตัวได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ เลข นำลาภของอาจารย์ช้างนะคะ ของอาจารย์ช้างนะคะ ให้เลขเด่น เจ็ด นะคะ เลขรอง สาม กับ ห้า นะคะ ชุดสามตัวที่เด่นนะคะ เจ็ดสามห้า เจ็ดสี่หก สามเจ็ดหก สามสี่หนึ่ง สามเจ็ดสอง เจ็ดสี่เก้า เจ็ดสองศูนย์ ห้าสองหก ห้าหนึ่งสี่ ห้าแปดเก้า ชุดสองตัวที่น่าเสี่ยงนะคะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม สามหนึ่ง สามสี่ ห้าศูนย์ ห้าสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด สามห้า สามแปด ห้าสี่ และห้าหก นะคะ ระวังเลขเบิ้ลนะคะ ที่อาจจะมานะคะ คือ เจ็ดเจ็ด สามสาม และ ห้าห้า นะคะ ค่ะ ใครที่ชอบตัวเลขหรือว่าติดตามของแนวทางของอาจารย์ช้างนะคะ ก็เก็บข้อมูลตัวเลขกันไว้ก่อนนะคะ ถ้าท่านไหนที่ยังไม่ชอบก็ผ่านก่อนได้นะคะ เดี๋ยว รอให้นำเสนอเป็นแนวทางของเจ้าต่อไปนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นไอ้ไข่นำโชคนะคะ ไอ้ไข่ให้โชคนะคะ ของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกสี่นะคะ จะให้ เลขสองตัว แปดสาม กับ หกหก นะคะ ค่ะ แปดสาม กับ หกหก นะคะ ค่ะ เป็นแนวทางของไอ้ไข่นะคะ ต่อมานะคะ ใครที่ ตามเจ้านี้อยู่นะคะ แอดแมงปอนะคะ ของงวดที่ผ่านมานะคะ เข้าทั้ง บนและล่างเลยนะคะ สำหรับงวดนี้ได้มาแล้วนะคะ หนึ่งมีนาคมสองห้าหกสี่นะคะ ของแอดแมงปอให้บนนะคะ สามตัวบนนะคะ ห้าหนึ่งแปด ห้าสองเก้า หกสองเก้า หนึ่งเก้าหก เจ็ดสี่ศูนย์ สี่สองแปด นะคะ ส่วนบนล่างนะคะ สองตัวนะคะ หนึ่งแปด สองแปด สองหก สองเก้า สองศูนย์ เก้าหก เก้าห้า เก้าศูนย์ สี่ศูนย์ นะคะ ตรงที่เป็นดอกจันนี่คือจะเน้นเป็นพิเศษนะคะ ค่ะ ลองใครที่ติดตามของเจ้านี้นะคะ แมงปอก็ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าของงวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะ ต่อมานะคะ ของคนโคราชนะคะ เจ้านี้ก็สถิติดีต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ ของคนโคราชนะคะ ให้เด่นคู่โต๊ดบนนะคะ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก นะคะสำหรับเลขเด่นนะคะ ให้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ อันนี้เป็นแนวทางของคนโคราชนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางของถุงทองนะคะ ของเจ้านี้สถิติดีต่อเนื่องเลยนะคะ อของสองงวดที่ผ่านมานะคะ เข้าทั้งสองงวดเลย อย่างงวดล่าสุดนี่คือ ศูนย์สาม นะคะ เข้าศูนย์ล่างนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ของถุงทองนะคะ ให้ล่าง เก้าสอง นะคะ เด่น เก้า นะคะ ล่าง เก้าสอง นะคะ เรามารอดูกันนะคะว่าจะเข้าอีกหรือไม่นะคะสำหรับงวดวันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้นะคะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ ให้เลขเด่นที่สุด สาม นะคะ เลขเด่นรอง สอง นะคะ เลขชุดคู่เงิน สอง ตัวนะคะ ได้แก่ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองหก สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามหก หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ นะคะ เลขชุด สาม ตัวนะคะ เต็งโต๊ดนะคะ ได้แก่ สี่สองหนึ่ง เก้าสองสาม แปดสองสี่ ห้าสองหก หกสามหนึ่ง เจ็ดสามสอง หนึ่งสามสี่ และ ศูนย์สามหก นะคะ ถ้าใครชอบตัวเลขนะคะ เก็บข้อมูลตัวเลขไว้ก่อนนะคะ แคปเจอร์หน้าจอกันเอาไว้ก่อนนะคะ ต่อมานะคะก็ของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นะคะ มาแล้วนะคะ ของเจ้านี้เข้าสองงวดติดกันเลยนะคะ จะดูสถิติที่ผ่านมากันเนาะ ส่วนล่าสุดของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นะคะ งวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ได้มาแล้วนะคะ ให้สองตัวนะคะ สี่หก แปดสาม แปดห้า และ ศูนย์เก้า นะคะ สี่หก แปดสาม แปดห้า และ ศูนย์เก้า นะคะ ค่ะ นี่จะเป็นแนวทางของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นะคะ ใครที่ติดตามนะคะ ของท่านนี้แนวทางนี้มาแล้วนะจ๊ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางของ เอ่อ ไอ้ไข่นะคะ แนวทางนี้นะคะ ของงวดที่ผ่านมานะคะ เข้า สามเก้า นะคะ สามเก้า เนาะ ส่วนงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะคะ ให้นะคะ ให้เด่น เด่น สอง นะคะ เลขเด่นสองจับเป็นคู่ชุดสองตัวนะคะ สองหนึ่ง สองสาม สองหก สองแปด นะคะ แล้วก็เด่นสี่นะคะ เป็น สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก สี่แปด นะคะ เด่นเก้านะคะ จับชุดคู่นะคะ ได้แก่ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด นะคะ สำหรับชุดสามตัวนะคะ ให้ แปดสองหนึ่ง นะคะ กับ ศูนย์สี่หก นะคะ นี่เรามารอลุ้นกันดูนะคะ ของงวดนี้ใครที่ติดตามของไอ้ไข่อยู่นะคะ ต่อมานะคะ อของเจ้านี้ประชานิยมนะคะ มาให้ดูกันเลยนะคะ สถิติ ห้างวดติดนะคะ เข้าต่อเนื่องเลยนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามารอดูลุ้นกันดูนะคะ ว่างวดของวันที่หนึ่ง มีนาคมนี้นะคะ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะคะ ของประชานิยมให้เด่น ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก นะคะ จับเป็นชุดคู่สองตัวนะคะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า หกสอง หกสาม หกห้า หกเจ็ด และ หกเก้า นะคะ ค่ะ นี้จะเป็นแนวทางของประชานิยมนะคะ ใครที่ติดตามเป็นเจ้าประจำอยู่กับ ของแนวทางนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ค่ะ และต่อมานะคะจะเป็นแนวทางของโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ ให้เด่นบน ศูนย์ กับ หนึ่ง นะคะ คู่ชุดรวยนะคะ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะคะ แล้วก็ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด นะคะ สำหรับชุดคู่ชุดสามตัวนะคะ คู่ชุดสามตัวได้แก่ หนึ่งศูนย์สอง เจ็ดศูนย์แปด ห้าหนึ่งสอง สี่หนึ่งแปด นะคะ เด่นล่างนะคะ เด่นล่าง สอง กับ แปด นะคะ คู่ชุดรวย สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองเก้า นะคะ แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ แปดเก้า นะคะ ให้ระวังชุดเบิ้ลนะคะ บนระวังชุดเบิ้ล ศูนย์ศูนย์ กับ หนึ่งหนึ่ง นะคะ ส่วนล่างนะคะ ระวังชุดเบิ้ล สองสอง กับ แปดแปด เนาะ ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ แนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ สนับสนุนให้กับช่องเลขมงคลด้วยนะคะ ขอให้ท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้ากับไข่ดาวเล่าหวย สวัสดีค่ะ